14 3 45เป๊ะๆเลย
นี่นิว
ฉันจะใช้พลังของฉันว้าไปบ้านหลังที่14ได้เดินมาแล้ว
ฉันพาหนูเอลนอนก่อนนะ
ตอนนี้นะครับ
พาไอ้เนนอนพาหนูไปนอนซะโนเบล
เธอ
ไปนอนไปเลย
พวกเธอ
โอเค
พวกเธอ เกตาโนเบล
อะไร
ตอนนี้ฉันได้ใช้พลังวาร์ปมาแล้ว
เธอก็มาสิฉันไม่เห็นเธอมาเลย
<laughs> ให้ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องหน่อย
เธอเป็นพี่คณะเอก
ได้
ไปนั่งสิคะคุณพี่ นี่นิว นี่นิว นี่
ว่า
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยอะไรล่ะ
น้องเนยมาแล้วฉันต้องการโลมาจังเลย
แม่ ฮะ
ฉันต้องการโลมา
อะไรแม่ อะไร เรียกชื่อนิ้วว่านิ้วก้อย
ดูการ์ตูนไป
เสื้อผิดทางอะไรทิพย์
นั่งลง
จับไม่ได้ ยังไงก็จับไม่ได้
ใครเป็นดื้อ
ก็จับไม่ได้
จ้าจ้าจ้า
ฉันจับเธอได้ ไป
ไปพาหนูเอลไปนอนก่อน
ให้
ไม่
ไปนอนเดี๋ยวเย็นนะเอล
หนู ไล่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  เร็วเร็วเร็วใครจับตัวหนูเอลไว้ได้ก่อน มานี่เอ้า
น่ารักสุดไป
ประพานจ๋องบอก
นี่ สถานีแรกอยู่เทวัน สถานีสองตลาดไอ้
ไม่อยู่พี่
ยาหมูนี่เอ้ยจะ ตลาดตะเยปักนี่
โอ้ นี่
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 นี่นี่นี่
จ้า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 พี่โนอาอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ
ไม่เจอ
อยู่ข้างนอกกระเป๋า
ไปดิไปดูกัน
โอ้ยทิ้งแม่มือได้ ทิ้งมานะ
อยู่ว่า
รถไหลมานะ
อยู่ว่าอยู่ว่านิวขึ้นมาก่อนได้ใจแล้วนิว
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยเจอแล้วในที่สุด พี่ขอฟันหน่อยพี่ขอฟันหน่อยพี่ ดาดิดาดานี่คือดาบพิฆาตศูนย์
นี่ในสกุลก็พกมาให้นะ
มีดาบใช่ไหมแต่กูมีปืน
อ้าวอ้าวอ้าว เอานี่เหรอ เอาเลยหนูเอลเอาเลยหนูเอลยิงเลย
กูพามันกลับไปอยู่บ้าน ความคิด กูพากันขายบ้านถ้ากูขายตอนนี้กูก็ล้มละลายแล้วถ้ากูปล่อยบ้านไม่ได้ส่ง
หนูเอลมีสีฟ้าด้วยไม่เปลี่ยนน่ะ
ถ้ากูเชื่อมึงแล้วครอบครัวกูตายแล้ว กูล้มละลายกูทำไงต่อไม่ได้แล้ววันนี้ เขาไม่ได้ส่งแล้วกู ส่งบ้าน ทีกูมาฝืนกูมาช่วยมันก็คงมาเชื่อกูตาย
หนูเอล
เป็นหนี้
เปิดไมค์
โอเคโอเค
นี่ยิงกลับเลยยิงกลับเลย
บางทีความคิดของกูมึงก็ฟังบ้างสิ
เลิกหรือยัง แหม่ทีนี้มีเข้าเถอะ เฮ้ยพอได้แล้วพอได้แล้ว
ทุกคนไม่มีเจต้าอยู่ไปเล่นเกมที่โนเบลอยากให้เล่นกัน
เบลพอได้แล้ว